สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ มาจ้า คลิปนี้เราจะพาไปดูแลสุขภาพกันนะคะ ด้วยความที่นะคะอายุมากขึ้นนะคะ 40 บวกประมาณนี้นะ ก็ต้องดูแลสุขภาพกันหน่อยนะคะ นี่คือบรอกโคลีนะคะ บรอกโคลีนะ บรอกโคลีนะคะ เป็นอาหารนะคะที่ให้พลังงานสูงเลยทีเดียวนะคะ บรอกโคลี บรอกโคลี แคลอรี่ พลังงานและสารอาหาร ในปริมาณที่เนี่ยเยอะไหมบรอกโคลีค่ะ สุดยอด ผักนะคะนิยม กินกับสุขภาพ ใช่ไหมนะคะหรือยังไงนะคะ ก็ใช่สิ อะไรจะเกิดขึ้นถ้ากินบรอกโคลีทุกวันนะคะใช่ไหมเนี่ย รู้หรือเปล่าว่าเนี่ยบรอกโคลีหรือกะหล่ำดอกอิตาลี จัดอยู่ในผักตระกูลกะหล่ำ จัดอยู่ในผักตระกูลกะหล่ำนะทุกคนบรอกโคลีเป็นผักที่ปลูกเพื่อ บริโภคส่วนของดอกอ่อนและก้านนะคะตามนี้เลยนะเขาก็จะมีใบให้ด้วยนะคะทุกคนนี่ เหมือนคะน้าไหม ก็เราก็ว่าเหมือนกะหล่ำดอกบ้านเราเหมือนคะน้านะคะแต่เขา รสชาติเป็นยังไงอะบรอกโคลีเป็นพืชเมืองหนาวมีถิ่นเดิมอยู่ทางตอนใต้ของยุโรป หรือบริเวณประเทศอิตาลี เริ่มมีมากและนำเข้ามาปลูกในประเทศไทย โดยในระยะแรก ก็เป็นการปลูกทางแถบภาคเหนือ ซึ่งผลผลิตมีน้อยมากแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะสูงด้วยนะคะ นี่ก็ราคาสูงอยู่นะ หัวเท่านี้อ่ะคิดว่าเท่าไหร่อ่ะ30 บาทนะคะทุกคนเนี่ย30 บาท ราคาค่อนข้างที่จะแพงนะคะ เนื่องจากเป็นของแปลกใหม่แล้วก็นี่ค่ะ มีเฉพาะฤดูหนาวเท่านั้นนะจริงๆแล้วก็จะมีเหมือนกับกระหล่ำดอกบ้านเรานั่นแหละนะคะปลูกได้เฉพาะหน้าหนาวประมาณนั้น หรือว่าเมืองหนาวนะในภาคเหนือเขาอากาศดีๆนะคะก็จะปลูกประมาณนั้นนะคะทุกคน แต่สำหรับนอกฤดูนั้นยังปลูกได้เฉพาะภาคเหนือที่มีอากาศเย็นบางเขตเท่านั้น แหล่งที่ปลูกบรอกโคลีกันมากก็เพชรบูรณ์ค่ะ กรุงเทพกาญจนบุรีช่วงที่เหมาะสมก็คือตุลานี่แหละนะคะตุลาคมถึงมกราคมนะคะ อุณหภูมิที่ชอบก็อยู่ที่ประมาณ 18-23 องศาเซลเซียสนะคะทุกคน ก็นะคะเราก็จะได้เห็นนะคะบรอกโคลีอันนี้หัวเล็กนะ ก็หัวเล็ก 30 บาทก็แพงอยู่นะแต่ถ้าเป็น สายลมเดือนตุลาออกพรรษานะคะตุลาพฤศจิกาธันวา ก็มกราประมาณ 3-4 เดือนเนี่ยนะคะน่าจะ มีราคาที่ถูกลงอยู่นะลักษณะภายนอกของบรอกโคลีนะคะก็จะมี ใบกว้างนะคะสีเขียวเข้มเทานะคะนี่ กว้างสีเขียวเข้มเทานะคะริมขอบใบหยักๆนี่นะคะหยัก ทรงพุ่มใหญ่เก้งก้างด้วยนะคะนี่พุ่มใหญ่แล้วก็เป็นเก้งเป็นก้างนะก็ว่าไปนะคะลำต้นนะคะลำต้น และ อวบนะคะดอกอยู่รวมกันเป็นกลุ่มช่อหนาดอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน นะ เป็นฝอยๆนะคะสีเขียวเข้มค่ะดอกมีขนาดใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ16เซนติเมตรนะคะ โดยทั่วไป นิยมกินตรงส่วนที่เป็นดอกค่ะนี่นิยมกินตรงนี้นะคะเอาไปลวกจิ้มแจ่วก็ได้นะคะหรือจะผัดน้ำมันหอยก็อร่อยดีนะคะส่วนลำต้นจะนิยม รองลงมาแต่ในด้าน คุณค่าทางอาหารโดยเฉพาะวิตามินซีนะคะกับมีอยู่มากที่ส่วนของลำต้นนะคะนี่ ลำต้นนะคะ ส่วนของลำต้น ที่ตัดออกมานะคะ ดังนั้นหากเก็บบรอกโคลีไว้นานแล้วพบว่าดอกกลายเป็นสีเหลืองจึงไม่ควรทิ้งให้นำส่วนของลำต้นมาทำอาหารรับประทานได้บรอกโคลีมีรสหวานกรอบ จึงเป็นที่นิยมกันมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ สารอาหารก็เยอะนะคะส่วนการปลูกก็นะคะ ปลูกในสภาพที่นะคะอุณหภูมิต่ำด้วยนะคะทุกคน กับสุขภาพนะคะก็ถือว่า อุดมไปด้วยนะคะสารอาหารที่มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ7วิธีกินบรอกโคลีให้ได้ประโยชน์เต็มที่นะคะซึ่งเรากินผิดวิธีมาตลอดหรอ เรากินผิดวิธีมาตลอดหรอหรือยังไงนะคะไหนไปดูซินะคะ7วิธีการกินบรอกโคลีเนี่ยนะคะมีอะไรบ้างนะ 1เลือกบรอกโคลีให้เป็นนะคะก็ประมาณนี้ได้นะคะถ้าแก่จัดกว่านี้นะ หั่นแล้วก็พักไว้นะหั่นแล้วก็พักไว้นะคะอย่าเพิ่งปรุงนะคะกินทั้งต้นนะต้นอ่อนบรอกโคลี ยิ่งมีประโยชน์นะคะ เหมือนกับดอกต้นทานตะวันนะใช่ไหมนะคะปรุงด้วยความร้อนต่ำนะคะ กินบรอกโคลีนะคะกับอาหารที่มีวิตามินซีแล้วก็ไขมันดีนะคะเคี้ยวให้ละเอียดนะคะแม้ว่าบรอกโคลีจะมีประโยชน์มากมายแต่การกินมาก เกินไป หรือกินบรอกโคลีที่ยังไม่สุกมากนัก อาจทำให้เกิดอาการท้องอืดได้นะคะหรือเป็นโทษของบรอกโคลีนะคะที่ อยู่เหมือนกันนะคะเราจึงควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมค่ะหรือปรุงให้สุก มากขึ้นนะคะจะต้องสูญเสียอาหารไปบ้างแต่สำหรับผู้ป่วยไทรอยด์ก็ควรระวังในการกินบรอกโคลีดิบนะคะให้มากเพราะมีสาร กอยโตรเจนนะคะที่อาจส่งผลต่อการทำงานของต่อมไทรอยด์ด้วยนะคะ นี่คือนะคะสาระดีๆนะคะกับท่านที่นะคะชื่นชอบในการดูแลสุขภาพค่ะทุกคนเนี่ยบรอกโคลีนะคะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายเลยนะคะ ก็นำไปผัดนะคะนี่ก็จะเอาไปผัดนะคะหรือว่าจะลวกก็ได้นะใครที่นะคะอยากจะลวก ก็ลวกนะคะลวกกินกับน้ำพริก ลวกกินกับน้ำพริกนะคะหรือว่าเอาไป ผัดประมาณนั้นนะคะกุ้งผัดบรอกโคลีอะไรทำนองนี้บรอกโคลีเป็นผักในตระกูลกะหล่ำมีรูปร่างหน้าตารสชาติคล้ายคลึงกับกะหล่ำดอกนี่แหละนะคะนำมาประกอบอาหารได้หลายแบบนะคะหลายเมนูนะคะทั้งยังเชื่อกันว่ามีสรรพคุณต้านมะเร็งลดไขมันคอเลสเตอรอลป้องกันโรคไขข้อเสื่อมและบรรเทาอาการโรคเบาหวานได้อีกด้วยนะคะบรอกโคลี10 กรัมจะให้พลังงานประมาณ31แคลอรี่ค่ะและอุดมไปด้วยสารอาหารสำคัญมากมายอย่างวิตามินซีวิตามิน A วิตามิน K นะกรดโฟลิกนะคะโพแทสเซียมนะคะกากใยอาหารและยังมีโปรตีนค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับผักชนิดอื่นๆด้วยนะคะนอกจากนี้บรอกโคลียังมีสารต้านอนุมูลอิสระและสารประกอบ สำคัญหลายชนิดเช่นนะ ซัลโฟราเฟลและอินโดนะคะอินโด นะ3แล้วก็นะคะอีกหลายๆอย่างนะคะที่มีคุณสมบัติต้านมะเร็งนะคะสารต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็ ช่วยกันยับยั้งการเกิดโรคหัวใจโรคมะเร็งนะคะ ลดการอักเสบลดความดันโลหิตนะคะรวมทั้งมีสารกลุ่มแคโรทีนอยด์นะคะที่อาจช่วยบำรุงสุขภาพสายตาด้วยนะคะทุกคนบรอกโคลีกับสุขภาพกับสรรพคุณนะคะต้านโรคหลายอย่างนะคะต้านมะเร็งประมาณนั้นนะคะ ลดความเสี่ยงของหลอดเลือดหัวใจค่ะป้องกันโรคไขข้อนะคะผู้ป่วยเบาหวานอย่างเงี้ยนะคะสุขภาพดีนะคะมากมายเลยทีเดียวนะคะกับบรอกโคลีค่ะผักที่มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเนี่ยนะคะควรกินบ่อยไหมก็ขึ้นอยู่กับนะเงินในกระเป๋าด้วยนะคะเพราะว่าดอกหนึ่งค่อนข้างที่จะราคาแพงมากนะคะแต่ว่ากินทุกวันดีไหมก็ดีนะคะใครอยากจะกินทุกวันนะ กับบรอกโคลีค่ะจะเกิดอะไรขึ้นถ้ากินบรอกโคลีทุกวันนั่นนะสินะคะเราอย่าคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะนะคะบรอกโคลีผักดีมีประโยชน์มากมายค่ะกับสรรพคุณหลากหลายทีเดียวนะคะนำมาแบ่งปันและเล่าสู่ฟังนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ